เด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ผักผลไม้เป็นภาษาจีนกันนะคะ 水果 水果 ผลไม้ 苹果 苹果 แอปเปิ้ล 葡萄 葡萄 องุ่น 芒果 芒果 มะม่วง 西瓜 西瓜 แตงโม 山竹 山竹 มังคุด 榴莲 榴莲 ทุเรียน 菠萝 菠萝 สับปะรด 蔬菜 蔬菜 ผัก 西红柿 西红柿 มะเขือเทศ 辣椒 辣椒 พริก เป่าฉินช่าย เป่าฉินช่าย กะหล่ำปี 空心菜 空心菜 ผักบุ้ง เด็กๆ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ 再见。